อู้ แวะกินข้าวกันแล้วครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสายน้ำผึ้ง
จะถ่ายวีโอมาช่องละ 2,000 นี่หาถ่ายนั่นน่ะ
2,000แล้วมีปัญหาเหี้ยอะไรถ่ายได้เหมือนกันไหมศาสตร์
ดูอย่างกังฟู
จะหล่อไปไหนเนี่ย ไม่รอดยังไง
กูมาฟอร์จูเนอร์รถเขาดี ไม่ร้อน กูเอากล้องกูลงไปไหมเนี่ย กระเป๋ามึงไง อะไรอะ
โอ้ยเหี้ยสะดุด
เอ้า โคตรเหี้ยเลย
ตึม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  ว้าวว้าวว้าว
นั่งนี่ป่ะ
โอ้ย นั่งไหนนั่งนู่นก็ได้
ฮะ นั่งพอปะล่ะ
เออ
อ๋อ
โต๊ะไทยว่างนะคะนั่งเลยค่ะ
เข้ามามึงไปนั่งไปแต่กูนั่งกันสองคน
ก็ดึงโต๊ะมาเลย
บ้าป่ะมึงโต๊ะเข้ามา
นี่ไงดึงได้ไหม
ดึงไม่ได้นะคะ
น่ะ
เออไม่ต้องวุ่นวาย
สองโต๊ะตรงข้างนั้นก็ได้
นั่งอย่างนี้ก็ได้นั่งแยกก็ได้
ข้างล่างได้หมดเลยนะ
อ๋อเหรอ
แล้วล่างมา
ไปล่างนะคะ
จะร้อนไหมเนี่ย
มันดู
นี่เดี๋ยวเปิดพัดลมให้ค่ะ
แดดแดดไงไม่รู้ ระวังนะครับมีช่วง
โอ้โหมึงสภาพสภาแล้วดิ นั่งไว้นั่งไว้ งั้นร้อนตั้งนี้แล้วกัน เยอะเยอะไปไหม
นั่งไหนเนี่ย
เอาก็นั่งสิกลัวแค่เก้าอี้มาเก็บแค่นั้นเอง
เหรอ เลย
โอ้โห
เฮ้ยรู้สึกเมาเว้ยเฮ้ย
น้องหนูเดินไงเมื่อกี้ไง
เรือโครงเลยอ่ะ
เดี๋ยวตู้เครื่อง
เล่นที่
เตี๋ยวอะไรดีคะมีหมูมีเนื้อค่ะ
เล็กเนื้อ
เอา เอาเล็กหมู
หมูเป็นสองครับ
เล็กหมู 1 2 3นะคะ
เอาหมูไม่พริกด้วยเป็นไงกินเผ็ดไม่ได้
ไม่ใส่พริกเลย
เนื้อ